ประโยชน์ของศีลห้า นอกจากจะทำให้สังคมสงบสุขแล้ว ก็ยังส่งผลบุญให้แก่ตัวเราเองอีกด้วย โดยอานิสงส์จากการประพฤติตัวเป็นคนดีตามศีลห้า มีด้วยกันดังนี้ ศีลข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ จะทำให้เป็นผู้มีอวัยวะครบสมบูรณ์งดงาม มีร่างกายสมส่วน ผิวพรรณงดงาม มีความคล่องแคล่วว่องไว เป็นที่รักของคนที่พบเห็น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัย ไม่พลัดพรากจากคนที่รัก และทำให้มีอายุยืนยาว ศีลข้อที่สอง เว้นจากการลักทรัพย์ จะทำให้เป็นคนที่มีทรัพย์สิน มั่งคั่ง ไม่อดอยาก ไม่มีความยากจน มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายไม่เดือดร้อน ศีลข้อที่สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม จะส่งผลให้ไม่มีศัตรูคู่อาฆาต มีเสน่ห์ เป็นที่รักของคนทั่วไป จากคนทุกเพศทุกวัย ไม่พลัดพรากจากคนที่รัก ศีลข้อที่สี่ เว้นจากการพูดโกหก จะส่งผลให้เป็นคนพูดจาไพเราะ มีฟันขาวสะอาดเรียงสวยงาม มีกลิ่นปากหอม มีคำพูดที่น่าเชื่อถือ จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน มีความมั่นคงไม่หวั่นไหว มีคนยกย่องให้ความเคารพยำเกรง ศีลข้อที่ห้า เว้นจากการดื่มสุราเมรัย จะส่งผลให้มีความเฉลียวฉลาดในการทำงาน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทำให้มีสติมั่นคงอยู่เสมอ เป็นคนมีความรู้ ไม่เป็นคนเกียจคร้าน เป็นคนไม่ประมาท เป็นผู้ฉลาด ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ การรักษาศีลห้า ยังเชื่อว่าจะทำให้ชาติภพถัดไป ไม่ต้องพบกับเรื่องทุกข์ทรมาน และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนไปสู่การบรรลุนิพพานได้ สมาทานศีลห้า 1. ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยเว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยเว้นจากการลักของผู้อื่น กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยเว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยเว้นจากการพูดเท็จ 5. สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยเว้นจากการดื่มสุราของมึนเมา อดีตเคยทำผิดศีลมา อดีตจบไปแล้วไม่เอา ไม่ต้องไปคิด ไปนึกถึงให้เป็นทุกข์ เอาปัจจุบันตั้งอกตั้งใจให้ดี ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ